ไปไหนกันเนี่ย
เดินไป
ไปไหนกันครับ
กินข้าวค่ะ
ทานข้าว
วันนี้เราอยู่
ที่
The Toy Art Resort ตอนนี้จะเป็น
อ๋อ
part ของ ข้าวเย็นเขาจะมีบุฟเฟ่ให้
เริ่มกี่โมง
ในโปรแกรมอ่ะ ไม่รู้ในโปรแกรมอะหกโมงหกโมงครึ่งแต่ในอันเนี้ย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์นก็
ถึงกี่โมง
ก็เลยไม่รู้
ถึงกี่ทุ่ม
ถึงสามทุ่ม
ถึงสามทุ่ม
แต่มื้อดึกอะตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มแต่อันเนี้ยคือบุฟเฟ่มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็น หกโมงเย็นถึงสามทุ่มแล้วก็มื้อดึกสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
อ๋อ อันนี้เป็นบุฟเฟ่อะไร บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ทะเลเผา
บุฟเฟ่ทะเลเผา โอเคปะ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบุฟเฟ่ทะเลเผามันคือยังไงนะ
ไปดูกัน โอเค
เขาจะย่างให้เราเราไม่ได้ย่างเอง
อ๋อ ที่เขาจะย่างให้เรา
แผ่นกล้องไปฝั่งนู้นก็ได้
โอเค
ไปไปย่างแบบนี้
นี่ไง พี่ๆเขา จะย่างให้
ตรงนี้คือพี่ๆเขาจะย่างให้เราเองนะคะ จะเป็นพี่ๆจาก The Toy ที่เราไปพักที่โรงแรมอะค่ะ จะเป็นพี่ๆที่โรงแรมนี่แหละที่เขาเป็นคน ย่างกุ้ง ย่างปลาหมึก ย่างอะไรให้พวกเรา เรามีหน้าที่แค่เดินตักกินเอาเลย มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ให้เราเดินตัก มีหอยหวาน มีปลาหมึก มีกุ้ง มีกั้ง ประมาณนี้แหละค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็เดินตักทานกัน เอาที่ตัวเองกินหมดนะ เพราะว่าถ้ากินไม่หมดเขาก็จะมีการปรับ นิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเอง ตักให้เหมาะกับตัวเอง กินให้เหมาะกับตัวเอง ไม่ใช่ตักไปเยอะๆแล้วไม่หมด คนที่มาทีหลังเราเขาก็จะไม่ได้กิน อันนี้คือปูดำนะ พี่เขาบอก ตามที่เราถามพี่ๆเขามาเนาะ เขาบอกว่าเป็นปูดำ อันนี้หอยหวานนะคะ อันนี้หอยเชลล์ย่าง ย่างชีสหรือเปล่า ไม่แน่ใจ กุ้งก็จะสดมากเลย ตัวใหญ่มาก นะคะ เขาก็จะมีเตาให้เราว่าเราจะปิ้งย่างไหม จะเป็นเตาแบบ หมู หมูย่างอะค่ะ หมู หมู หมูกระทะบ้านเรานี่แหละ เขาก็มีให้เราเลือก ถ้าเราอยากกินหมูกระทะก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เป็น หมูกระทะ เป็นหมู เป็นอะไรพวกนี้ให้เราไปตักอีกโซนหนึ่งนะคะ เด็กๆเขาก็จะชอบกันนะคะ แต่ผู้ใหญ่อย่างเรานะก็กินได้เท่าที่เรากินเนาะ เพราะว่า หรือ หรือเป็นเฉพาะเราก็ไม่รู้คนอื่นอาจจะชอบ แต่ตัวเองก็ชอบนะแต่ก่อน พอมารอบนี้ทำไมรู้สึกเฉยๆก็ไม่รู้ แต่เด็กน้อยสองคนเนี่ย ชอบ โดยเฉพาะไอ้ตัวเสื้อแดงๆเนี่ย ชอบ ดูสิ ไปจิ้มของเขาอะ ส่วนอีกคนนึงนี่จะชอบกินหอยเชลล์นะคะ หอย หอยเชลล์ย่างเนย เมื่อกี้พูดว่าย่างชีส มันไม่น่าจะใช่ชีส น่าจะเป็นย่างเนยนะคะ พี่พีชเนี่ยชอบกินหอยเชลล์ย่างเนย กินเยอะด้วย กินคนเดียวอีกต่างหาก ไม่เผื่อแผ่ใครเลย เพราะว่าเป็นของโปรดของตัวเองนะคะ น้องเขาจะชอบกินพวกชีส พวกเนยอะไรพวกเนี้ย ดูสิ ตักแต่ของตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นย่านะคะ ก็มาตักปู เป็นปูดำนะคะ ของกินเยอะแยะไปหมดเลย เอาที่เราพอทานนะคะ ถ้าเราเอาไปไม่หมดเนี่ยเขาจะปรับเรานะ
เข้าไปทำไมฝั่งโน้นล่ะ อ้าวไม่มีใครถือโทรศัพท์มาให้คุณเหรอ ไม่มีแต่ไม่ไหว
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ป่ะครับ อ๋อ ก็คือทานได้ตลอดใช่ป่ะครับ ถ้าหมดแล้วเราก็เอาเหยือกมาเติม อ๋อ มาแล้วครับสมาชิก <laughs>
น้ำแข็งใส่เย็น
เอาอะไรครับ ไหนครับ โอ้โห เบียร์สด
ถ่ายกับน้องเขาหน่อย
โอ้โห
นี่แหละของมัก
นี่แหละของชอบ พ่อบ้าน พ่อบ้านใจกล้าวันนี้ <laughs> เต็มที่ อ่า